กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยนะคะแอดมินให้เด่นไปที่2กับ6นะคะ แนวทาง9นะคะ4 2นะคะหลุดไปนะคะ ตัววิ่ง2มานะคะ เด่นก็เข้า เจาะไม่เข้านะคะ6 7นะคะ ก็หลุดไปนะคะ เด่นมาหมดเลยนะคะ ส่วนล่างนะคะ2 7นะคะ ก็หลุดไปนะคะแอดมินให้เด่น2นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ1 1นะคะ ก็หลุดไปตัววิ่ง1มานะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ96นะคะ ก็มาเต็มๆนะคะ พี่น้องทำไมไม่ติ๊กว่าชอบนะ หลงลืมแน่นอนเลยนะคะ83นะคะหลุดตัววิ่ง8มานะคะ ส่วนนอยวีนะคะ65นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่ง5มานะคะ ส่วนล่าง23นะคะ ก็หลุดไป สรุปแล้วเข้ามา1นอยนะคะ นอยปกตินะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ชุดวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ ก็จะมี5มี0มี8มี1มี3นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่9นะคะ9กับ1นะคะ เราก็มาเจาะตัวเลขกันนะคะ ก็จะมีนะคะ มี3 6 6 3นะคะ9119นะคะ4004นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี9449นะคะ 8118 5445 นะคะ 2992 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะ40 94 54 นะคะ 36 39 นะคะ เนาะ เบิ้ลนะคะก็จะมี 99 11 44 นะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้แก่แอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า